แต่ว่าวันนี้ฮะเราจะเอากองเลสทุกคนมาใส่ปลายท่อ สวัสดีครับท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ฮะผมก็นี่เลยทุกคนนี่ วันนี้ฮะ ผมจะเอานี่กองเขาเรียกว่าอะไรวะ ฮะแต่กองเขาเรียกว่าอะไรวะ
กองเลส
กองเลสเนาะ <laughs> กองเลสนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ฮะทุกคนเราจะเอากองเลสนะที่ใส่ คาบูเครื่องจักรยาน 49 ซีซี ใครอยากรู้เสียงคลิปที่แล้วนะทุกคนใครที่ได้ดูนะนี่เลยกองเลสนะแต่ว่าวันนี้ฮะเราจะเอากองเลสทุกคนมาใส่ปลายท่อ อยากรู้เสียงไหมว่าเสียงมันจะเป็นยังไงทุกคน นี่เลยเดี๋ยวผมก็ถอดกองเลสก่อนแล้วกันผมถอดได้ละดึงออกมาเลยเนี่ยแค่นี้ กองเลสจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อเดิมก่อนป่ะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงท่อเดิมกันไปแล้วนะแล้วก็วันนี้ฮะผมจะมาลองใส่อย่างนี้ทุกคนนี่อย่างนี้เลยแบบนี้เลย เนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงทุกคนแต่ตอนแรกฮะตอนแรกเนี่ยผมจะสวมเข้าไปก่อนทุกคน สวมเข้าไปแบบนี้เลยโดยที่ยังไม่ถอดปลายนะยังไม่ถอดปลายท่อเดิมนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงรอบสองดูนะว่า ผมจะลองถอดปลายท่อออกทุกคนถอดปลายท่อออกแล้วก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปแต่รอบแรกเรามาฟังเสียงแบบนี้ก่อนนะไปเดี๋ยวเราไปใส่เลยนะทุกคน ไปใส่เสร็จเราไปเจอกันเลยดีกว่านะทุกคนไปนี่ใส่เสร็จแล้วจะเป็นทรงประมาณนี้นะดูตากล้องมาดูนะ นี่เลยเป็นท่ออย่างที่ผมบอกไปนะอันนี้เป็นกองเลสที่ใส่คาบูไปนะแล้วก็วันนี้เอามาลองสวมปลายท่อจากปลายมันเป็นปลายท่อของเครื่องมาเลยนะเป็นปลายท่อเดิมนะอันนี้ยังไม่ได้ถอดปลายนะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะว่าทุกคนว่าเสียงมันจะเป็นยังไงแล้วรอบสองอ่ะผมจะถอดปลายตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้กองเลสยัดเข้าไปนะไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังลั่นหรือเปล่าทุกคนมาสตาร์ทเลยนี่ได้สตาร์ทฮะสตาร์ท ไม่ติดครับผม ยังไม่ได้เอาคลัตช์ออก ดูครั้งเดียวติดฮะทุกคนเดี๋ยวนี้เริ่มสตาร์ทง่ายแล้วแต่ก่อนโอ้โหกระตุกทั้งวันก็ไม่ติดนะกระตุกแบบนี้น่ะ ดู <laughs> มือหลุด <laughs> โอ้ นี่ฮะขาตั้ง stand เรามันก็โอ้โหอันถูกๆไงทุกคนแม่งจับไม่อยู่ไม่เป็นไรสตาร์ทแบบนี้ก็ได้ ส่งมาไหมทุกคนส่งมาป่ะ นี่เลยมาฟังเสียงดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงทุกคน นี่เลยครับทุกคนโอ้โห โอ้โหดูตากล้องมาดูหน่อย โอ้โหแบบเสียงแบบ เฮ้ย โอ้โหเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ไม่ค่อยต่างมากเท่าไหร่อะ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวมาลอง ขับดูนะว่าถ้าขับเสียงมันจะเป็นยังไงนะเมื่อกี้ก็ได้จอดแล้วก็เบิ้ลให้ดูละ ทุกคนครับทุกคนสาวสาวซูมซูมสาวดิซูมสาวหน่อย ซูมสาวหน่อย
เหี้ย ไม่กูตู้แมง
พอละพอละพอละ เห็นมากไม่ได้ทุกคนเห็นมากไม่ได้อ่ะก็เป็นว่าเสียงจะเป็นประมาณนี้ทุกคน มาขับอีกรอบดูนะ มา ฟังเสียงท่ออีกที ไกลๆเลย มา โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลองถอด ปลายท่อออกทุกคนว่าเสียงจะเป็นไงไปเราไปถอดเลยดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนนี่ เราถอดปลายออกแล้วนะแล้วก็นี่เลย นี่เลย นี่เลยครับทุกคนแล้วก็จะถอดปลายท่อเดิมออกนะเอาที่มันใช้เบอร์ไหนวะ เบอร์10นี่ นึกว่าเบอร์8โอ้ โหนี่เลย บอกเลยว่าใครที่ได้ดูคลิปที่ถอดปลายออกนะว่าเสียงมันโคตรลั่นทุกคนลั่นมากๆเลยโอ้โหแบบท่อหนูลำลูกกายังแบบยังดังกว่านะทุกคน เอาแล้วไม่ออกไม่เป็นไรฮะนี่เลย นี่เลยครับ มาทุกคน นี่ปลายเดิมมันนะแล้วก็นี่เลยเอากองเหรียญนะ เนี่ยเอ้ยมันไม่เข้าว่ะทุกคน มันเล็กเกินไปเอาข้างนี้ดูดิ ไอ้ข้างนี้มันก็พอดีเลยว่ะเฮ้ยแบบนี้ดีกว่าทุกคนเฮ้ยแบบนี้ดีกว่า โอเคแบบนี้เนาะทุกคนคิดว่าไง ถ้าผมตอนแรกอ่ะว่าจะแบบนี้ป่ะแต่คือมันเล็กเกินไปนะ เนี่ยรูมันเล็กเกินไปแล้วมันทำให้เสียงเข้าไม่เต็มที่เดี๋ยวด้านนี้ดีกว่าแล้วกันด้านนี้ดีกว่า นี่ด้านนี้ดีกว่าทุกคนครับ ไปเดี๋ยวพันผ้าเทปเสร็จเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีทุกคนไปไปไป โอเคครับทุกคน นี่เลยทุกครับโอ้โหนี่เลยนี่เลยนี่ใส่เสร็จ ทรงจะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้คือถอดปลายท่อเดิมนะนี่เลยปลายท่อเดิมมันทุกคนนี่ปลายท่อเดิมมัน เสียงมันอาจจะดังยังไงทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นกองเลสสวมปลายท่อเดิมมันนะเสียงจะ อาจจะเป็นทรงประมาณนี้แหละทุกคนครับบอกเลยว่าทรงโคตรได้ทุกคนครับทรงได้มาก เดี๋ยวเราไปลองขับดูทุกคนว่าเสียงมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวสตาร์ทเลยนะทุกคนสตาร์ทเลยนี่เลยง่ายๆฮะ นี่เลยทุกคนโอ้โหแบบทรงมาปะ ทรงมาไหมตากล้องทรงมาไหม
ตรงมาตรงมา
ทรงมาเหรอต้องจัดละต้องจัดละเดี๋ยวฟังเสียงท่อทุกคนเสียงอาจจะดังไม่รู้ว่าดังหรือเปล่าเนี่ยลองดู โอ้ โอ้โหทุกคน ดังแสบมากเฮ้ยไม่กล้าขับเลยว่ะทุกคนมันดังแรงเกิน โอ้เครื่องเล็กๆนะเนี่ยเครื่องแบบเครื่อง 49 ซีซีเอง แต่ทำไมเสียงท่อมันดังแรงจังวะใช่ป่ะทุกคนได้ยินป่ะเมื่อกี้ ว่าจะขับให้ดูเดี๋ยวรอขับให้ดูเด็กน้อยทุกคนนะมันดังแรงเกินนะ ไม่ค่อยกล้าขับเท่าไหร่นะทุกคน นี่เลย นี่เลยทุกคน รอบอีกรอบ พอแล้วทุกคนพอละ โอ้ มันดังแรงเกินเว้ย ดังแรงเกินไปอ่ะทุกคน โอ้ นี่ตอนนี้รอรถไถไปดู <laughs> เห็นปะ เราก็เลยนะทุกคนอยากให้รถไถไปก่อนแล้วกัน โอ้อย่างเฟี้ยวสงสัยคันนี้ทุกคนต้องจับกับคันนู้นละคันนู้นละทุกคนรถไถรถไถ <laughs> ไปหยอกเล่นนะทุกคนเอาเป็นว่า ประมาณนี้นะประมาณนี้ คือมันดังแรงเกินไปอ่ะนะ คือผมยังคิดอยู่ทุกคนว่าถ้าผมเอาท่อ4จังหวะมาใส่มันจะดังแบบนี้เปล่า <laughs> ไม่กลัวมันดังมากอันนี้แบบเนี่ยขนาดใส่แค่นี้นะมันยังดังแบบเสียงดังมากทุกคนถือว่าดังนะเนี่ย ถ้าเทียบนะน่าจะประมาณท่อหนูลำลูกกานะทุกคน <laughs> เอาจริงๆนะ นี่เลยเอาเป็นว่าประมาณนี้แหละทุกคนครับมันเอาพามาทดสอบอะไรไม่รู้เลยทุกคนไปไปสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะทุกคนแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ผมด้วยนะไปแล้วไปเจอกันใหม่EP หน้าจะไปคลิปอะไรก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยทุกคนบ๊ายบาย